สวัสดีครับอู่น้อยบางนาครับ
HR Hi-Fi พิษณุโลกครับ อู่นกเพลาลอย หาดใหญ่
เฮียเอ๋ครับ สุขเกษมการยาง จังหวัดตราด จักรินการช่าง พิษณุโลก
คันนี้นะครับมีเสียงดัง แก้ไปรอบนึงแล้วแล้วก็ดังอีก ดังเพราะว่าอะไรดังเพราะว่า silencer มันสึกนะครับ silencer มันสึกหมดแล้วนะครับ มันเลยดังนะ พอมารอบนี้ เรามีแหนบที่สวยกว่าก็เลยเปลี่ยนแหนบให้ด้วยเลยนะครับ อันนี้คือแผ่นที่แล้วนะครับ ที่ใส่ให้เป็นของ D-Max นะฮะ NHK เหมือนกันนะ มันไม่ค่อยสวยเปลี่ยนให้ใหม่เลย เรามีตัวยาว มารอบนี้มีตัวยาว เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ตีเทิร์นดีไหมนะ <laughs> เอ๊ะหรือคิดค่าแรงอย่างเดียว <laughs> คันนี้เน้นนุ่มนวลนะครับ เป็นในหนึ่งในไม่กี่คันของรถตู้ที่ทำที่ร้านที่เน้นนุ่มคือนั่งไม่เยอะนะครับ ใช้แหนบ6 มิลนะฮะ เสริมเข้าไปข้างละ2แผ่น คันนี้นุ่มเลย นั่ง6คน8คนนี้นุ่มสบายนะครับ แหนบเสียงดังนะครับ คันเมื่อเช้าที่อยู่ที่สระบุรีอ่ะ นะฮะว่างเข้ามาเลยผมแก้ให้บอกเอียงนิ้วหนึ่งนะ น้อยมากนะเป็นไปได้ยากมากที่รถที่ร้านจะเอียงเป็นนิ้วอะ ที่อยุธยามี2คันแล้วบอกเอียงเป็นนิ้วเลย ขับจากอยุธยามาที่อู่ครับ เอารถวิ่งเข้าอู่วัด ต่างกัน2 มิล ให้น้ำเปล่า1ขวดแล้วขับรถกลับบ้าน <laughs> เพราะที่จอดที่บ้านเอียงไงพื้นมันไม่เรียบ อีกท่านหนึ่งอยู่ระยองบอกแผ่นบรรทุกเปิดต่างกัน5 มิลนะครึ่งเซนบอกไม่สวย ก้มดูแล้ววัดทุกวันเลย ผมบอกโอ้ยงั้นขับรถมาเถอะ ก็ทำให้นะดันให้เท่ากันนะครับฟรีไม่คิดตังค์นะครับ งานแก้ไขพวกนี้ที่เกิดจากเราอะ แต่ถ้าเกิดจากลูกค้าก็คุยกันเนาะ300 500ก็ว่ากันไปค่าแรงลูกน้องอะเขาก็ต้องอยู่ได้อะ ไอ้ผมมารับผิดชอบให้อยู่แล้วนะครับ ออกจากร้านนะทุกอย่างต้องเนี้ยบครับ แต่พอไปใช้งานแล้วไม่เนี้ยบก็ค่อยว่ากัน <laughs> เหมือนไปตัดผม บอกว่าไม่ต้องใส่เยลก็ได้ จะใส่เยลทำไมเดี๋ยวกลับบ้านไปก็สระผม เขาบอกไม่ได้ออกจากร้านต้องเนี้ยบนะใส่เยลให้เราหัวตั้งมาเลยนะ พอมาถึงบ้านก็สระผมเอาเยลออกนะ เป็นไงฮะ มีลูกค้านะครับ เอารถมาทำกับผม เอ้าผมนึกว่ารถตู้พี่มีสูตรเดียว เขาบอกบางร้านมีสูตรเดียวที่เขาไปทำมาเนี่ย เอ้า มันกระด้างแล้วทำไมพี่กลับมาแก้ที่เขา เพื่อนผมไปแก้มาแล้ว3 รอบก็เหมือนเดิม เขาบอกว่าแหนบมันก็เป็นแบบนี้แหละ ผมบอกโอ้โห ถ้าพูดแบบนี้ มาหาผมเลย ถ้าบอกว่าแหนบก็เป็นแบบนี้ รถตู้เนี่ยผมทำตั้งแต่นั่งคนเดียวครับ รถท่านผู้การนะฮะ นั่งคนเดียวเลย เบาะเลซี่บอยตัวเดียวเลยหลังรถ ผมทำนั่งนุ่มสุดไปเลยนะฮะ สำหรับรับน้ำหนักบรรทุกแค่200โลอะ ถ้าเกิน200นี้ท้ายแอกไปเลยนะฮะ โช้คใส่เบอร์ twin tube ปรับ4 step นุ่มสุดไปเลยนะ ท่านชอบเบอร์ไหนไล่เอาเลย นะ แล้ว ท่านมีแคมรี่หลังจากทำรถตู้ไปให้แล้ว ท่านไม่นั่งแคมรี่เลย ท่านนั่งเรียนรถตู้นะ นั่ง4คน บางบ้านเป็นรถใช้งานในบ้านไง นั่ง4คน ผมก็ทำนั่ง4คน 4คนก็ตีว่าคนละ50กิโลก็คือ200กิโล แต่เราก็ต้องเผื่อสัมภาระเวลาไปเที่ยวไปซื้อของใช่ไหมผมก็จะทำประมาณ400โลนะ มันก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เปียกผมจำพี่เปียกได้เพราะพี่เปียกมาแก้ พี่เปียกทำ10คนพร้อมสัมภาระไป พอไปใช้งานจริง แกบอกว่านุ่มไป ตอนที่คนเต็มคันพร้อมสัมภาระ ผมก็ทำให้แกเพิ่มไปอีกเป็น10คนบวกกับของอีก 200-300 โล นะครับ เนี่ยมันทำได้หมดอ่ะ มันแล้วแต่ชอบเลยฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ลักษณะการใช้งานของเรานะฮะ อยู่ที่โช้คที่เราใช้ด้วยนะ โช้คที่เราใช้แข็งไปไหมหนืดไปไหมนะ มันหยุดความเร็วตรงนั้นได้ไหมนะ รถนุ่มมากๆจะกระพือที่ความถี่ธรรมชาตินะ ความถี่ธรรมชาติคืออะไร ความถี่ธรรมชาติคือความถี่ที่พอเราขับไปแล้วมันจะสั่น ตกหลุมแล้วจะสั่น เหมือนลูกหมากหลวม เหมือนล้อถ่วงไม่ได้ เขาเรียกความถี่ธรรมชาตินะฮะ แหนบก็จะกระพือ เพราะแหนบมันมีจุดยึดตั้งหลายจุดใช่ไหมล่ะ ก็แสดงว่ามัน ต้องกระพือได้นะฮะ มันต้องหลวมให้ตัวได้ มันก็จะสั่น โช้คเราต้องหยุดตรงนั้นให้ได้ หรือให้ได้ดีที่สุดนะครับ คราวนี้คนชอบขับเร็ว ก็ต้องโช้คหนืดๆนะฮะ เพราะว่า ถ้าไม่หนืดก็เอาไม่อยู่ นะครับ รถก็จะโยนตัว แล้วก็จะบอกว่ามันโคลงขับไม่ดีใช่ไหมล่ะ ขับเร็วก็ต้องโช้คหนืดๆ ขับช้าโช้คนุ่มๆนะฮะ จะเอาดีทั้งสองอย่างต้องมีระบบไฟฟ้าปรับอยู่ในรถจะได้สบาย หรือไม่ต้องไปหมุนปรับเอาข้างนอก ปรับ8ระดับกี่ระดับก็ว่ากันไป แล้วแต่จริตคน แหนบนุ่มแล้วโช้คก็ต้องดีนะฮะ แต่แหนบเนี่ยนุ่มแน่นอนนะ ไม่หลอกใคร อยากนุ่มมาครับ อู่น้อยบางนา แหนบ ไม่ได้เป็นแบบนี้ แหนบนุ่มได้ครับ